อุ้ยสวยมากเลย สวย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 สุดๆเลย ลูกใหญ่มากเลยทุกคน ลูกใหญ่มาก ดาวห้าแฉกเหรอคะ นี่ไงหนึ่งสองสามสี่ห้าดาวห้าแฉกแสดงว่ามีห้าภู มีห้าภู ยังไงก็ของแท้แน่นอนค่ะ งำงำงำ <laughs> ลูกนี้ค่ะทุกคน มันตกลงมาพอดีเลย ควีนโอถ่ายไม่ทันนะ เมื่อกี้กะว่าจะไปเนี่ย เห็นไหมคะ ก้านเขายังสดๆอยู่เลยอะ สดแบบ แต่ลูกเขาค่อนข้างเหลืองแล้วนะคะ ผ่ากันเลยค่ะ
แอกเลยเอามีดออกมา
<laughs> ไม่มี
หน้าแสงไม่มี
เอาใหม่ มันอยู่ตรงนี้ นี่ เป็นไงล่ะ กินเลยนะควีนโอไม่รอละกินเลย รสชาติมันสุดยอดเลยอ่ะ หืม เม็ดลีบมากๆเลย โอเคค่ะทุกคนควีนโอได้ของดีกลับบ้านและตัดไว้หลายลูกเลย แล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้อ่ะควีนโอจะขอไปพาทุเรียนมูซังคิงขึ้นรถก่อนค่ะ เยอะมาก เยอะมาก บ๊ายบาย มาตามมา